มีคนถามพี่หมอมาว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าสมมติให้พี่หมอเลือกหัตถการได้แค่หนึ่งหัตถการนะไม่ว่าจะเป็นใครเดินเข้ามาพี่หมออยากจะแนะนำตัวไหนเป็นคำถามที่ตอบยากมากจริงๆแล้วมันต้องอิงตามปัญหาของแต่ละคนนะแต่ถ้าเกิดสมมติเอาที่แบบ overall อ่ะพี่คิดว่ายุคนี้มันคือนี่ biostimulator biostimulator นะครับก็จะมีหลายแบรนด์มากมายนะครับนะหลากสีใช่ไหมมีสีส้มสีแดงสีฟ้านู่นนั่นนี่นะ biostimulator คืออะไรนะ biostimulator เนี่ยมันก็คือตัวที่ไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแต่ดูให้ดีเพราะว่า FDA หรือว่าไออย.ของเราเนี่ย บางยี่ห้อมันจดทะเบียนมาไม่ได้เขียนคุณสมบัติในการกระตุ้นคอลลาเจนไว้ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปโปรโมทหรือโฆษณาว่ากระตุ้นคอลลาเจนได้คอขาดนะจ๊ะผิดอย.แต่ว่าเรารู้แหละว่ากลไกภาพรวมของพวกกลุ่ม biostimulator มันก็สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ก็มันคือไหมน้ำมันแหละนะวัสดุส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะเป็นอะไร PLLA ใช่ไหมพวกเนี้ยสมมุติจินตนาการว่าใส่เข้าไปเป็นผงเป็นจุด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 เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ทีเนี้ยในแต่ละจุดผงไหมที่มันเข้าไปข้างในมันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนกระตุ้นคอลลาเจนรอบๆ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 อีไหมที่ใส่เข้าไปถ้าเราวางไหมให้มันกระจายได้ทั่วๆไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะละลายหายไปกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการสร้างเหมือนกับโครงตะข่ายขึ้นมาตรงใต้ผิวเราเว้ยทำให้ผิวเรามันไม่สูญเสียความเป็น elasticity อ่ะเหมือนกางเกงยางยืดนึกถึงกางเกงยืดนะยางมันเสื่อม มันก็จะยืดและย้วยไปผิวเราตรงนี้มันก็สามารถยืดแล้วก็ย้วยได้เหมือนกันดังนั้นการให้เราเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับมันไปอ่ะมันทำให้เลยหน้ามันดูกระชับตลอดเวลาดังนั้นเวลาหลังทำไปแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้ามันดูยกได้วะมันยกเพราะว่าแรงยืดหยุ่นมันมีเว้ยมันเลยดึงให้ผิวอ่ะยกกระชับได้ซึ่งตัวเนี้ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยในมุมพี่หมอนะยิ่งทำตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆอ่ะการกระตุ้นคอลลาเจนก็จะดีกว่าตอนอายุมากถูกไหมแล้วมันช่วยอะไรล่ะมันทำให้ระยะยาวอ่ะผิวเรามันไม่ย้วยมันไม่ยานมันก็เลยทำให้ดูหน้าเด็กตลอดประมาณนั้นดังนั้นถ้าเกิดจะให้เลือกทำตั้งแต่ช่วงอายุน้อยๆอายุเยอะก็ทำได้นะ พี่หมอเลือก bio ก็ลองไปศึกษาข้อมูลได้นะครับมีหลายยี่ห้อมากสำหรับพี่หมอดูขนาดโมเลกุลถ้าขนาดโมเลกุลใหญ่การกระตุ้นก็จะเยอะซึ่งบางทีเขาจะมีแยกรุ่นขนาดโมเลกุลเล็กเอามาฉีดใต้ตาโมเลกุลใหญ่เอามาฉีดหน้าแก้มรอบๆหน้าได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดฝีมือการฉีดดีหมายความว่าเราวางยาให้มันแบบกระจายตัวได้อย่างเหมาะสมอ่ะถึงแม้มันจะเป็นโมเลกุลใหญ่ก็ไม่ได้เป็นก้อนนะจ๊ะดังนั้นน้องๆหมอไปฝึกเยอะๆระวังหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรา control ยาไม่ดีอะระหว่าง retrograde ถอยยาใช่ไหมแล้วมือพรวดเข้าไปยาไอ้ผงไหมอะมันก็จะกระจุกเป็นก้อนแบบนี้อ่ะก็เลยทำให้อินเนี่ยมันกลายเป็นก้อนขึ้นมาดังนั้นระวังให้ดีอันนี้ฝึกฝนกันได้นะครับคนไข้ก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะทีนี้ต่างกับฟิลเลอร์ไหมต่าง biostimulator มีความสามารถในการ รู้ไหมนะครับได้เล็กน้อยได้แค่เล็กน้อยเท่านั้นคือมันไม่เหมือนฟิลเลอร์ถ้าเกิดมันยุบเยอะๆไขมันมันหายเยอะๆกระดูกมันทรุดคุณซัดไปเลยฟิลเลอร์ครับแต่ถ้ามันขาดเล็กๆน้อยๆจะเปิดฟิลเลอร์มันก็ไม่คุ้มบางทีมันใช้ไม่หมดหลอดด้วยดังนั้นถ้าเกิดใต้ตามันขาดเล็กน้อยขมับตอบเล็กน้อยแก้มตอบเล็กน้อยร่องแก้มมีนิดหน่อยพี่หมอเลือก biostimulator งั้นถึงบอกว่าทำไมในยุคนี้ถ้าให้เลือกหนึ่งตัวพี่หมอเลือก bio เพราะว่าถ้าคุณฉีดตั้งแต่ตอนอายุยังเด็กใช้ขวดก็น้อยเพราะว่าตามสูตรอะเขาให้อะไรอายุหารด้วย10นะถ้าเกิดคุณอายุ30หาร10เท่ากับว่าคุณใช้ประมาณ3ขวดก็ฉีดขวดละเดือนไม่มีไปฉีดนะแบบ2ขวด1ครั้งอะไอ้นั่นคือแม่งพยายามจะยัดยาให้มันหมดคอร์สเร็วๆอย่าทำอย่างนั้นปกติแค่ขวดเดียวแม่งก็ทั่วหน้าละอย่าหลงกลนะครับดังนั้นอายุ30 40 50หารไปตามนี้แล้วโดยปกติโครงคอลลาเจนมันถูกสร้างไปแล้วไหมน้ำมันหายไปแต่โครงมันยังพอเหลืออยู่บ้างนะในรอบถัดไปอ่ะอีก2ปีอีก2ปีข้างหน้ามันใช้ขวดลดลงนะเว้ยอย่างน้อยก็ลบ1ขวด จาก3ขวดเหลือ2ขวด2ขวดเหลือ1ขวดประมาณนี้ดังนั้นทำแล้วพี่บอกคิดว่าตัวนี้ work สุด